สวัสดีครับ มาชมขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเก้า นะครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ เส้นทางสายอรัญญประเทศนะครับ กำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ในชานชาลาที่สองนะครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทางฉะเชิงเทราเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา
ผู้โดยสารรอเยอะนะครับ
เลขที่ สอง เจ็ด เก้า ต้นทางจากสถานี กรุงเทพ ปลายทางสถานี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สอง ขอบคุณค่ะ
Attention please, the arriving train is the ordinary train
รถก็กำลังจะเข้าแล้วนะครับ
number seven nine from Bangkok to
ขบวนนี้เป็นรถดีเซลรางนะครับ
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number two. Thank you.
รถกำลังมาแล้วนะครับ เห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ นั่นนะครับ ผมเห็นไฟไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าคันนำสองเจ็ดเก้าวันนี้เป็นอะไรนะครับ จะบอกว่าขบวนนี้คนเยอะอยู่นะครับ วิ่งไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะฮะ ติดชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้คันนำเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับ
ทางฉะเชิงเทรา
แล้วก็ เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับ
บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็น
แล้วก็หนึ่งสองสามห้านะครับ เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสามห้า
บริการท่าน
เดี๋ยวคันท้ายมาดูกันนะครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
Welcome to Chachoengsao Junction.
Station. Please check your belongings
เมื่อกี้หวีดนะ
train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
คนลงเยอะนะครับผม ที่สถานีฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ สองเจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด บวกกับ หนึ่งสองหนึ่งแปด คำว่าบวกที่ผมพูดนี่คือพ่วง เอาเป็นคำว่าพ่วงอะ เอาง่ายๆนะครับ จากพ่วง จากพ่วงผมจะพูดคำว่าบวกนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด บวกกับ อะไรคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด บวกกับแปด ไปดูคันท้ายกันนะครับ คันท้ายเป็น หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด วันนี้ สองเจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด บวก อะไรนะ หนึ่งสองหนึ่งแปด แล้วก็บวกกับ หนึ่งสองสามห้า แล้วก็ บวกกับ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ มาชมขบวนรถสินค้าที่ แปดห้าสี่ นะครับ ต้นทางจากท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ จะผ่านสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ขบวนนี้เป็นรถสินค้านะฮะ เห็นไฟมาแล้วนะครับ เป็นรถจาก คิว เอส วาย นะครับ หวีดรถจาก คิว เอส วาย นะครับ ขบวน แปดห้าสี่ นะครับ ได้รถจาก คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เจ็ด ทำขบวนนะครับ เป็นรถแค่เปล่านะครับ ปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะคะ ผ่านไปอย่างไวนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ